สวัสดีค่ะ แม่ส้มค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม็กครับ
และชื่นใจเอง
ชื่นใจเอ ง
ก่อนที่จะไปชมคลิปของช่องเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่างๆของเราไปนานๆเลยนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเล
ไปชมกันเล ย
ย
เย
เย้
้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกับส้ม แล้วก็เจ้าชื่นใจ พร้อมกับตู้อบ UV ค่ะ แม่ๆหลายคนนะคะ อาจจะรู้จักเจ้าตู้อบ UV อยู่แล้วนะคะ แต่แม่ๆบางคนก็อาจจะไม่รู้จักตู้อบ UV ซึ่งไม่ผิดไม่แปลกค่ะ เพราะว่าตัวส้มเองก็ไม่รู้จักในตอนแรกนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเดินงาน BBB Best Buy เนาะเขาก็จะมีหลาย ๆ บูธค่ะที่มีตู้อบ UV แล้วเขาก็อธิบายกระบวนการของเครื่องให้ฟังนะคะ ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นให้เราอยากได้ตั้งแต่ในงานแล้ว เพราะเขาบอกว่าเจ้าตู้นี้นะคะ สามารถที่จะอบได้ everything jingle bell ค่ะ คือสามารถใส่ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของเล่นลูกนะคะ จุกหลอก อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของเรา แปรงแต่งหน้าของเราก็สามารถใส่ได้นะคะ ธนบัตรกระเป๋าตังค์หรือว่าจะเป็นขวดนมหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถที่จะใส่เข้าไปในตู้อบ UV ได้ค่ะ ซึ่งส้มรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะทำได้หลายอย่าง แต่ว่าตอนนั้นน่ะติดที่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ยังไม่จำเป็นมากก็เลยยังไม่ได้ซื้อมานะคะ ซึ่งตอนนี้ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เลยถอยมาแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ เป็นตู้อบ UV นะคะ ของแบรนด์ Fico ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องอบ UV รุ่นใหม่นะคะ ของแบรนด์ FICO เลยนะคะ ซึ่งขนาดจะกระทัดรัดนะคะ เล็กหน่อย แต่ว่าพกพาสะดวกค่ะ แล้วจุกหลอกที่ไหนมา เครื่องจะกระทัดรัดนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกนะคะ แต่ความจุก็ไม่น้อยนะคะ อยู่ที่ 10 ลิตรค่ะ สามารถใส่ขวดนมขนาด 8 ออนซ์ได้ประมาณ 12 ขวดค่ะ คือตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ ก็มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีฟ้าแบบของส้มนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีปุ่มเพรสนะคะ ในการกดเปิด ด้านในนะคะจะสะท้อนแสงทั้งหมดเลยนะคะ 6 ด้าน ทั้งด้านล่าง ด้านซ้ายขวา แล้วก็ด้านบนนะคะ ในส่วนของด้านบนเนี่ยจะมีหลอด UVC นะคะของฟิลิปนะคะจำนวน 2 หลอดด้วยกัน เพื่อให้แสงในการฆ่าเชื้อ และการที่เขามีตัวสะท้อนนะคะ ครบทุกด้านเนี่ยทำให้ฆ่าเชื้อได้รอบด้าน 360 องศานะคะ อีกอย่างหนึ่งคือด้านในเนี่ยก็จะมีตะแกรงมาให้ ซึ่งเราสามารถที่จะถอดออกก็ได้ หรือว่าจะใส่ไว้ก็ได้ในกรณีที่วางของชิ้นเล็กๆนะคะ ด้านบนนะคะ จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ ก็มี driving sterile auto แล้วก็ storage นะคะ ซึ่งปุ่ม auto นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเวลาในการทำงานนะคะ 41 นาที 51 นาที แล้วก็ 61 นาที ถ้าเรากดปุ่ม auto นะคะ มันจะทำงาน driving พร้อมกับ sterile พร้อมกันเลยนะคะ แต่เราสามารถที่จะกำหนดเวลาได้เนาะ อย่างกรณีที่ของเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกเวลาให้มันนานยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ต้องการที่จะอบทั้งสองอย่างพร้อมกันนะคะ เราก็แยกได้ค่ะ เป็น driving หรือว่า sterile แยกไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่มันแบบกิ๊บเก๋มาก คือในกรณีที่อย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่มีกล่องเก็บขวดนม หรือในกล่องเก็บขวดนมของเราอาจจะสะอาดไม่เพียงพอใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้นี้ได้นะคะ แล้วเราก็กดปุ่ม storage นะคะ storage ก็เหมือนเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ เขาจะทำการฆ่าเชื้อทุก 2 ชั่วโมง ครั้งละ 2 นาทีค่ะ นาน 72 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้ มันก็จะฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่อง แล้วเราก็หยิบของพวกนั้นนะคะ ออกมาใช้ได้อย่างปลอดเชื้อค่ะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งเนาะในการที่จะทำให้ลูกนะคะ ได้ใช้ของที่สะอาดที่สุด และด้วยความที่มันสารพัดประโยชน์แบบนี้นะคะ ส้มก็เลยตัดสินใจซื้อได้อย่างง่ายดายค่ะ ถ้าใครนะคะที่สนใจซื้อนะคะ ตัวส้มเองเนี่ยส้มซื้อมาจากเพจ Fico Smart Care นะคะ เดี๋ยวส้มนะคะจะทิ้งช่องทางการติดต่อร้านไว้ให้นะคะ จะบอกว่าแม่ค้าใจดีมากๆ แล้วก็ให้ข้อมูลกับเรานะคะ ดีมาก แอบบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าบอกว่าดูมาจากคลิปของส้มนะคะ อาจจะได้ราคาพิเศษนะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับส้มเจ้าชื่นใจ แล้วก็คุณพ่อผู้เป็นทีมงานตัดต่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจของเรานะคะ Somax Family ค่ะ เรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ